ศึกษาเพื่อคัดเลือกแนวสายทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด โดยพิจารณาเปรียบเทียบด้านวิศวกรรมและจราจร เศรษฐกิจและการลงทุน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม สามารถสรุปได้ว่า แนวสายทางเลือกย่อยที่ 2.2 เป็นแนวสายทางที่เหมาะสมที่สุด โดยแนวสายทางมีจุดเริ่มต้นเชื่อมจากทางพิเศษศรีรัชไปตามแนวถนนงามวงวานในลักษณะของอุโมงค์ใต้ดิน ผ่านแยกพงเพชร แยกบางเขน แยกเกษตร คลองบางบัว และแยกลาดปะเขา แล้วยกระดับเพื่อเชื่อมต่อกับโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 3 สายเหนือ ตอน N2 บริเวณถนนประเสริฐมนูกิจ ระยะทางรวมประมาณ 6.7 กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้างของโครงการออกแบบเป็นอุโมงค์ใต้ดิน 2 ชั้น ขนาด 4 ช่องจราจร แบ่งเป็น 2 ช่องจราจรต่อทิศทางต่อชั้น โดยรองรับเฉพาะรถยนต์ขนาด 4 ล้อ สำหรับการดำเนินงาน